สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่อง YouTube Kowashi รถขุดเล็กนะครับ วันนี้จะมานำเสนอรถขุดเล็กขนาด 1.8 ตันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า 14 แรงม้านะครับ มีชุดคีบหน้าระบบไฮดรอลิก สามารถพับเก็บได้นะครับ เมื่อเราไม่ต้องการใช้งาน รุ่นนี้มาพร้อมกับสวิงบูมนะครับ สามารถใช้งานในที่แคบหรือขุดประชิดกำแพงได้นะครับ มีแผ่นเพลทกันกระบอกไฮดรอลิกด้านหน้านะครับ การใช้สวิงบูมนะครับสามารถที่จะขุดในแนวเดียวกับแทร็กยางได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวา หากรถที่ไม่มีระบบสวิงบูมนะครับ ก็จะสามารถขุดได้ในแนวตรงกลาง ระหว่างล้อซ้ายและล้อขวาเท่านั้นนะครับ ใบดันหน้านะครับ มีขนาดความกว้าง 1.1 เมตรนะครับ เป็นระบบ control น้ำมันนะครับ มีสวิตช์ล็อก control นะครับ คันโยกเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็บังคับใบมีด เราสามารถทำการเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับ ทำให้การดูแลรักษาเครื่องยนต์สามารถทำได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป่ากรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง การเช็คระดับน้ำ ด้านล่างนะครับ มีมอเตอร์ไฮดรอลิกซ้ายและขวานะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ คันเร่ง เบาะนั่งขนาดใหญ่นะครับ ช่องเติมน้ำมันไฮดรอลิก ช่องเติมน้ำมันดีเซล รุ่นนี้สามารถปรับความตึงของแทร็กได้โดยการใช้ระบบการอัดจระบีนะครับ มาพร้อมกับหลังคาสี่เสานะครับ เราสามารถใช้คีบหน้าได้นะครับโดยการใช้คันโยกนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิด ตัวหนีบ ลงมานะครับในตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วใช้ร่วมกับบุ้งกีนะครับ และเมื่อต้องการขุดดินเราสามารถที่จะพับเก็บขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือพับขึ้นมาให้สุดเลย นี่นะครับเราก็สามารถที่จะขุดดินได้ปกติ โดยที่จะไม่ไปค้ำดินข้างหน้านะครับ อันนี้คือข้อดีของชุดหนีบระบบไฮดรอลิก